ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mind Mastery Podcast กับครูจี๊ด Mind Expert เคล็ดลับคนสำเร็จ กินกบตัวนั้นซะ ไบรอัน เทรซี่ นักเขียนชื่อดัง และยังเป็นปรมาจารย์ด้านความสำเร็จ ด้านการตั้งเป้าหมายที่มีชื่อเสียง และยังเป็นนักเขียน bestseller ในหนังสือกินกบตัวนั้นซะ ซึ่งขายดีตลอดกาล ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าคุณสมบัติของคนสำเร็จนั้น เขาจะทำสิ่งที่ต้องทำก่อนเสมอ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันตรงที่ปริมาณงานที่ได้ออกมาว่าใครจะได้มากกว่ากันหรอกนะคะ แต่ความสำเร็จจะวัดกันตรงที่ ใครสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานก่อนและหลังได้มีประสิทธิภาพมากกว่ากันค่ะ เพราะเลือกทำในสิ่งที่ง่าย ชีวิตมันเลยยาก แต่หากคุณเลือกทำในสิ่งที่ยากก่อน ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นค่ะ ไบรอัน เทรซี่ ได้แนะนำให้ผู้ที่ตั้งเป้าหมาย ให้มีการระบุ หนึ่งถึงห้า สิ่งที่ต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน แล้วจากนั้นก็ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด หรือกบตัวที่ใหญ่ที่สุด น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดก่อน ด้วยการทำเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ที่เราจะสามารถเอาชนะอาการผัดวันประกันพรุ่งได้ แต่ยังทำให้วันที่เหลือของเราจะง่ายขึ้นมาก แต่น่าเสียดายนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักที่จะมีวิธีการตอบสนองต่องานที่เข้ามาในลักษณะที่เหลือกบตัวใหญ่ที่สุด อัปลักษณ์ที่สุด ไว้ตอนท้ายสุดเสมอ โดยหวังว่ากบอาจจะกระโดดหนีไปหรือหายไปในทางใดทางหนึ่ง แต่ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จะเป็นเช่นนั้น ในทางตรงกันข้ามนะคะ เมื่อคุณทำงานที่ยากที่สุดวันนั้นให้เสร็จก่อน มันจะสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเวลาที่เหลือของวัน มันจะก่อให้เกิดแรงกระตุ้น และจะสร้างความมั่นใจให้คุณ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายของคุณได้ไกลขึ้นและรวดเร็วขึ้นค่ะ หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเสนอกันในวันนี้จะช่วยกระตุกความคิด สร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้ลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง บริหารเวลา จัดลำดับความสำคัญของงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการเลือกทำสิ่งที่ต้องทำก่อนเสมอ เพราะเลือกทำในสิ่งที่ง่าย ชีวิตมันจึงยาก แต่หากเลือกทำในสิ่งที่ยาก ชีวิตคุณก็จะง่ายขึ้นค่ะ และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆ แนวพัฒนาตัวเอง และศาสตร์ด้าน NLP กับครูจี๊ด Mind Expert ก็กดกระดิ่ง กดติดตาม หรือแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ